สวัสดีครับผมช่างใหญ่นะวันนี้จะมาสอนตัดผมทรง square layer ง่ายๆ ลูกค้าแสกข้างไหนครับ นี่นะซ้ายมาขวานะ ใช่ไหม อืมข้างหน้าผมสไลด์ให้ใหม่นะไม่สวย เดี๋ยวสไลด์ให้ใหม่
ไม่เอาสั้นนะ เดี๋ยวมันหวีไม่ไป
อะไรนะ ได้เดี๋ยวข้างหน้าอยู่ประมาณสัก
เดี๋ยวจะแสกให้ก่อน
ความยาวมัดได้รวบได้ ประมาณนี้ไม่เถียงนะ ตัดเสร็จให้เหลือประมาณนี้พอไหม แปดนิ้ว วัดเลยแปดนิ้ว ตรงนี้ ตัดซิกแซก เก็บรายละเอียดนิดนึง ข้างก็ดึงมาแล้วตัดซิกแซก ตัดข้างวัดเลย แปดนิ้วเป๊ะ ประมาณนี้พอไหม ถ้าพอก็สไลด์เลย ตัวนี้ผมมันหนา มันหนาเท่ากันไปหมดอ่ะเดี๋ยวเรามายกไล่ ผมส่วนหน้าเนี่ยสไลด์กรอบทรงก็พอนะครับไม่ต้องไป สไลด์มากนะเพราะว่าผมบาง ผมส่วนนั้นข้างมันบาง ยกขึ้นมา ยกสไลด์เลย ลุกขึ้น เก้าสิบองศาสไลด์เลย สไลด์ให้มันบาง มันจะ layer ขึ้นมาประมาณสักสี่นิ้วนะ ยกสไลด์ให้บางเลย แบ่งผมเป็นกลีบส้มอ่ะเดินหมุนตัดไปเรื่อย ดึงดูซ้ายขวานะ ยกเช็คดู ไป layer ยกขึ้นมาเลย ภาพไฟดาว แบ่งผมสองชั้นเลยเช็ค เสร็จแล้วก็เราก็สไลด์ปลาย ตรงไหนมันหนาก็จับสไลด์ ใช้ความคมตรง ด้านในนะ สไลด์ จะสไลด์ freehand ผมลงมา สไลด์ ด้านบางมันผิวพอดีอย่าเยอะ ยกเช็ค เอาบางนิดนึง บางช่อมันยังดูหนาอยู่ มันได้เชฟได้ทุยด้วย ยาวแต่ก็ทุยได้ ยกเก้าสิบองศา สไลด์ผมออกก่อน นี่ความทุยอยู่นี่ หวีลงมาเอาหลังมือดันดูความทุย ความทุยเป็น ดูส่วนด้านหน้า ลูกค้าแสกให้เราแล้วเราก็ สไลด์ใหม่ สไลด์มันเอียงปัดไปข้างหลังได้ แต่ไม่เอาสั้น ลูกค้าบอก มันก็ไม่ควรสั้นเพราะอะไร ผมลูกค้าบางไง แล้วหน้าผากกว้างเราต้องเก็บให้มันมีกรอบทรงไว้ หวีลงมา ค่อยสไลด์ลงมา ค่อยๆ เก็บรายละเอียด ด้านข้างห้ามสไลด์บางนะ ตัวนี้ ดูหนานิดนึงก็ สไลด์ออก backhand slide ประมาณนี้พอ ผมส่วนหน้าดึงมาเลยช่อเดียวเลย ดึงมาสไลด์ ตัด สไลด์ไปปลายนิดเดียว ตัดปลายออกนิดเดียว เก็บรายละเอียดออก ดีตรวจสอบ เดี๋ยวมาตรวจสอบความยาวด้านหน้า ว่าผมอะมันเหลือไหม หน้าตรงครับ ให้ลูกค้าหันหน้าตรง เราจะได้ตรวจสอบง่าย ลงมา ลงมา แล้วก็ตัด ดึงดูซ้ายขวา ตัด point cutting เรียบร้อย นี่ก็ เสยผมมาหลังบ้าน ยกขึ้นตัดไปปลายออก ยกขึ้น ร้อยแปดสิบองศา เดี๋ยวเรามา ได้เลย อืมเอากระจกมาให้ดูหน่อย เอากระจกมาให้ดูความทุยหน่อย ความทุยด้านหลังลูกค้า เห็นความทุยไหม มองเห็นนะความยาวแปดนิ้ว นะครับก็ไดโวลูปงุ้มเข้าใส่น้ำมันใส่แว็กไหม
ใส่ข้างหน้าเนี่ย
ใส่ใส่ใส่ทั้งหัวแล้วกันเดี๋ยวใส่ให้ อะไรครับ
อันนี้
จะให้ไดยกยกโคนใช่ไหมใส่โฟมนะ โอเค
ผมมันบางแถวนี้
ครับ เราก็
มันร่วง ร่วงเยอะ
ก็ใส่โฟมนะครับ
ตอนเด็กๆหนาหน้า
ใส่โฟม เนาะ ตอนนั้นหนา
<laughs> ตอนนี้
ตอนนี้ก็ตามวัยนะ ใส่โฟมไปที่โคนผมนิดนึง ลูกค้าอยากได้
แปดสิบสี่แล้ว
แปดสิบสี่แล้ว แปดสิบสี่แข็งแรงอยู่ ยัง
แต่หมอเยอะ
เป็นร้อยผมว่าอยู่ได้เป็นร้อย
อาจจะถึง เพราะว่า
นะครับ อายุเยอะทุกคนเลยใช่ไหม
อ่า แต่เขาตายหมดแล้ว
ตายหมดแล้วอันนี้เหลือคนที่เท่าไหร่เนี่ย
ตอนนี้เหลือพี่สาวคนแล้วก็
พี่น้อง อ๋อ
น้องสาวคน เหลือสามคน
ครับ อายุยืนดูหน้า นะฮะอยู่เป็นร้อย พอไหมประมาณนี้
ทวดก็เกือบร้อย
ครับทวดก็เกือบร้อย ผมใส่ผมใส่สเปรย์ไหมหรือเอาแค่แว็กก็พอ
ย่า ใช่
เอาใส่แว็กก็พอแล้วกัน ร้านกำเนิดซาลอนก็ตั้งอยู่ปากซอย พหลโยธินห้าสิบสองนะครับตรงข้ามตลาดสด ยิ่งเจริญเขตสายไหมครับกทม ช่างใหญ่ก็รับสอนตัดผมตัวต่อตัวด้วย โกยๆเอาหลังบ้านนะ แล้วก็ผลักไปข้างหน้า ประมาณนี้สเปรย์อ่อนๆนิดนึงไหม ข้างหน้าก็ดึงมา ดึงให้มัน สไลด์เข้างุ้มเข้า ข้างๆก็ดึง ดึงปิดหน้าผาก ปิดจุดเถิกด้านข้างเห็นไหม หน้าลูกค้าจะได้ดูมันบวมหนา ฉีดสเปรย์หน่อยๆหลับตาลูกค้าหลับตาไว้ ต่ำๆลงนิดนึง ด้านหลังดูด้านหลัง นะ ด้านหลังไม่ต้องฉีด เพราะว่าเราต้องการให้ ทรงมันเป็นธรรมชาติเนี่ยถ้ามันแข็งมัน เกินไปก็ ไม่เป็นธรรมชาติอีก เดี๋ยวจะตัดผมทรงนี้กับช่างใหญ่ก็จองคิวมา สิบโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะคิวละหนึ่งชั่วโมง หนึ่งพัน บาทต่อหนึ่งทรงนะวันนี้ขอบคุณลูกค้าที่อนุญาตถ่ายวิดีโอขอให้ท่าน อายุมั่นขวัญยืนหนึ่งร้อยปีนะขึ้นไป หนึ่งร้อยบวกแล้วกันเฮงๆรวยๆ
ไม่เอาแล้ว
ตอนนี้ ไม่เอาแล้วเหรอเบื่อแล้ว
เบื่อ
ร้านกำเนิดซาลอนก็ตั้งอยู่ปากซอยพหลโยธินห้าสิบสองตรงข้ามตลาดสด ยิ่งเจริญเขตสายไหมนะวันนี้ขอลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่ ฝากไว้กดแชร์ด้วยสวัสดีครับขอบคุณครับลูกค้าบ๊ายบาย Square Layer